นะครับเพื่อที่จะเป็นการทำให้ทางม้าลายนั้นมีความสมบูรณ์
ให้เขาเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดสุโขทัยได้กล่าวให้โอวาทและกรุณาเปิดกิจกรรมการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม
ทางเทศบาลเมืองสวรรคโลกนะครับที่ได้ นำเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ นะครับมาดำเนินการในพื้นที่แล้วก็ส่วน
โลกนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยท่านสุชาติกล่าวนั้นเป็นจุดในการทาสีทางข้ามทางม้าลายนะครับ สื่อมวลชนวันนี้มากันทุกสำนักทุกภาคส่วนทุกแขนงเลยนะครับกิจกรรมในวันนี้ก็จะได้ถูกเผยแพร่ออกไปเป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเราชาวอำเภอสวรรคโลกนั้นมีความรักและตระหนักในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยบนการรณรงค์ความปลอดภัยที่จะกลายเป็นวินัยใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยโดยการสวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะโดยเป็นคณะรถจักรยาน ปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับท่านสุชาติ เมื่อ ได้เห็นสัญญาณธงลงนะครับ น้องๆนักเรียนก็จะทำการเดินข้ามทางนะครับ